สวัสดีครับเทอร์โบศูนย์สี่ครับ ที ดี ศูนย์สี่นะครับ มีแค่สามลูกเท่านั้นนะครับ ที ดี ศูนย์สี่นะครับบนโบ้นะครับนี่ครับศูนย์สี่ครับ ที ดี ศูนย์สี่ครับศูนย์สี่สวยๆครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือสภาพเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ standard มาเลยนะครับศูนย์สี่สวยกิ๊บเลย แล้วแต่จะเอาไปใส่ครับตามสบายเลยของแท้ๆเก่าจากญี่ปุ่น พร้อมใช้งานทุกลูก ครับแกนแน่นๆแกนสวยๆนะครับ บนโบ้ ใครสนใจก็ทักมาครับ ครับด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้างเอวเราก็ ไปเปลี่ยนใส่ได้ครับ นี่แห้งๆนะครับดูนะครับแห้งกิ๊บ นะครับไม่มีรอยน้ำมันหยดเลยนะครับเทอร์โบดีต้องไม่มีรอยน้ำมันหยดนะครับ นี่ครับทางไอดี นี่ครับไอเสียไม่มีครับแห้งกิ๊บเลย นี่ครับใบสวยๆ นะครับ สวยทุกตัว เราคัดมาจากญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจก็ทักมาครับ